สวัสดีครับได้เวลาของสเก็ตข่าวครับสเก็ตแรกใครที่เป็นแฟนหนังกำลังภายในและถ้าหากว่าไปเมืองจีนไปที่มณฑลเหอหนานนะครับสิ่งที่ไม่พลาดเลยเมื่อไปถึงก็คือการเดินทางไปเยี่ยมชมวัดเส้าหลินครับ ดูนะครับวัดเส้าหลินเดี๋ยวนี้ก็เหมือนเมื่อห้าร้อยปีพันปีที่แล้วครับยังมีการฝึกวิชาอาวุธกำลังภายนอกภายในกันครบเครื่องนะครับแล้วก็ศึกษาธรรมะด้วยแต่ว่าเมื่อโลกเปลี่ยนไปนะครับวัดเส้าหลินก็เปลี่ยนแปลงตามไปด้วยดูนะครับว่านักเรียนของวัดเส้าหลินนั้นเดี๋ยวนี้ครับเล่นเกมคอมพิวเตอร์แล้วครับ โอ้โหทันสมัยมากครับเล่นเกม Red Alert ซึ่งกำลังฮอตเหลือเกินแล้วก็ฮอตทั่วโลกด้วยยิงกันอุตลุดไปเลยครับ
Wow.
สเก็ตต่อมาครับกลับมาเมืองไทยนะครับไปที่ศูนย์แสดงสินค้าไบเทคบางนาครับ นี่คืองานแสดงสินค้าของธุรกิจโรงแรมครับมีทั้งเรื่องของโรงแรมแล้วก็อุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ในโรงแรมครับ และเมื่อเป็นงานโรงแรมนะครับก็เลยมีการแข่งขันปูเตียงโรงแรมแข่งกันแต่ว่าไม่ใช่เตียงขนาดหกฟุตแบบธรรมดานะครับเอาเตียงธรรมดาหกฟุตนะครับวางติดกันครับเป็นหกเตียงครับดูครับกลายเป็นเตียงยักษ์เลยครับผ้าปูที่นอนก็เลยต้องเป็นผ้าปูยักษ์เลยครับ แข่งกันนะครับสองคนช่วยกันใครเสร็จก่อนเสร็จเร็วที่สุดคนนั้นเป็นผู้ชนะ และการปูเตียงของโรงแรมนั้นต้องปูตึงเปรี้ยเหมือนกับเตียงของทหารเลยนะครับวิธีพิสูจน์ก็เหมือนทหารเหมือนกันครับโยนเหรียญลงไปบนเตียงครับต้องเด้งดึงแบบนี้ครับจึงจะตึงได้ที่ครับ และเมื่อปูเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับท่านประธานในพิธีนะครับคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ทำพิธีเปิดงานด้วยการขึ้นไปทำท่านอนบนเตียงพร้อมกับแขกผู้มีเกียรติครับ ลงมานะครับสวมรองเท้าแตะภายในห้องโรงแรมก็เป็นแตะขนาดยักษ์เนี่ยครับ และเสื้อคลุมในห้องนอนครับ ก็เป็นเสื้อขนาดยักษ์ตัวเดียวสวมได้สามคนครับ
Okay. Yeah.
และมาถึงสเก็ตส่งท้ายครับไปที่เทศบาลนครนนทบุรีนะครับ นี่คือบรรยากาศของงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ งานนี้ครับมีการนำอุปกรณ์การเรียนการสอนสมัยโบราณเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วมาแสดงครับ เด็กๆรุ่นนี้คงไม่ทันนะครับหนังสือชั้นประถมต้นนะครับและการแถลงข่าววันนี้ครับเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับคุณสุพลฟองงามมาเป็นประธาน รองประธานก็คือท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นคุณสมพรชัยบางยางนั่งทางขวาของท่านรัฐมนตรีนะครับ มาดูครับทุกคนก็เตรียมแถลงข่าวนะครับแต่คนที่ขโมยซีนแบบจะจะเลยก็คือคนนี้ครับโอ้โหดูครับ ท่านนายกเทศมนตรีครับคุณสมนึกธนเดชากุลดูครับมาในชุดนักเรียนประถมครับสะพายเป้มาข้างหลังหิ้วปิ่นโตโบราณมาด้วยครับ เดินเข้ามานั่งร่วมแถลงข่าว พอนั่งได้ที่แล้วครับฟังเสียงท่านรัฐมนตรีแซวครับ
คือที่จริงถ้าทราบว่าท่านนายกจะลงทุนขนาดนี้ ผมกับท่านอธิบดีก็คงจะต้องไปหาชุดมาแต่ง
รัฐมนตรีก็แซวนายกเทศมนตรีนะครับบอกว่าจะแต่งชุดนี้น่าจะบอกกันก่อนทั้งอธิบดีและรัฐมนตรีนั้นจะได้แต่งมาเป็นเพื่อนด้วยครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสเก็ตข่าวครับ